ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสมัครพารวยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่แปลงของคุณลุงนะครับคุณหนึ่งที่ปลูกกระเจี๊ยบนะครับซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์อุ่นใจนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมไปดูแปลงเกษตร แปลงปลูกกระเจี๊ยบของคุณลุงท่านหนึ่งนะครับซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์อุ่นใจนะครับถามว่าวันนี้ใช้ดียังไงนะครับได้ผลยังไงเดี๋ยวเรามาพูดคุยและสอบถามกันเลยนะครับนี่พอดีเลยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
มานี่มานี่เลยมานี่
นี่ครับ นี่นะครับอันนี้เราจะให้ดูว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง
พูดแล้วก็คุยเออ
นะครับ
มันไม่เคย
เนี่ย
ถ่ายนี้ไปด้วยนี่ถ่ายไปให้เขาดูด้วย
ออก เนี่ยมัน เออเนี่ยมันไม่เคยออกแบบนี้นะฉันยังสงสัยเลยว่า
นี่อีช่อนี้
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ทำไม
มันแปลก
คุณลุงยังสงสัยว่า
เนี่ย
เออ
เอ๊ะกระเจี๊ยบออกมา
ม
เออ
เป็นช่อเป็นพวงนี้เลยครับท่านผู้
เนี่ย
ันมีเนี่ย
ชม
เนี่ย
นะ
ดอกเนี่ยต้องกี่ฝักเนี่ยคุณ
ดูดิ หมดเลยอ่ะ มีฝัก
ทุกช่อเลยใช่ไหมดูลุง
ดูดิเนี่ย ทุกช่อเลย
อ่า
ทุกช่อเลยไม่มีหลุดเลยฮะเดี๋ยวฮะ
ชอบเลย อ่า
นี่คือผลงาน
เนี่ ยดูผลงาน
คุณลุงครับก่อนใช้ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงครับความรู้สึกถามก่อนนะฮะ
มันก็ดี
มันดี
ก่อนใช้พูดถึงว่าเมื่อก่อนที่เคยทำเป็นยังไง
มันมันไม่ดี
ไม่ มันไม่ดีอย่างนี้
มันไม่ดีนะฮะ
มันไม่ดีเออมันไม่ดีมันไม่
หลังจากที่เราใช้ไปแล้วรู้สึกว่ามันเป็นยังไงการเปลี่ยนแปลง
แบบเนี้ย
ดีมันรู้สึกว่ายาวเร็ว
ดีเออ เดี๋ยว
ความยาว
เคี่ยวเป็นมัน
เป็นมัน
เขียวมัน
ลูกเป็นมัน
นะ
เป็นมันอย่างนี้เลยนะ
เนี่ย ลูกสวย
ลูกสวย
เนี่ย
เป็นที่ต้องการของตลาดเลยใช่ไหมฮะ
สวยนะ ชัด
ข้อสังเกตว่ามันเป็นยังไง มันเป็นมันเคลือบมันเลยใช่ไหมยังไงฮะ
มันลูกมันเป็นมัน
มันเป็นเคลือบมันเลย ลูกเป็นมันไงเคี่ยวเคี่ยวตลอดไงตอนแรกที่
เขียวตลอด น่ากิน
ครับ แล้ว
แม่ค้า ต้องการ
แม่ค้าต้องการเลย
นะ
แล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นยังไงมั่ง ที่เราไม่เคยเจอแบบตัวแบบนี้
อืมไม่เคยนะไม่เคยเจอนะ
มัน ไม่เคยเจอมันก็ไม่เคยดกอย่างนี้
อืมดูดิ มันเป็นพวง
แต่นี่ออกทุกช่อทุกแขนงเลย
นะ
เมื่องวดที่แล้วนี่มันก็เก็บวันหนึ่งไม่ได้ 100 โล
มันไม่ได้เท่านี้เนาะ
มาตอนนี้ได้เมื่อวานนี้ได้ประมาณ160โล
อืม